นี่นะครับ ถ้าว่านั้นเรามาซื้อเทียนของยายคนนี้นะ นี่ ลูกมาไหว้มา เพราะว่ามีธูปหลายอันมาเร็ว ไม่เดี๋ยวแม่ให้พ่อจุดให้ สามดอกสามดอกมาเลยลูกมาไหว้ สามดอก อันนี้ก็คือตั้งไว้ตรงนี้ใช่ไหม กราบ พระธาตุด้วยว่าเราพาลูกมากราบแล้ว ที่วันก่อนที่เรามาพูดไว้อันขอไว้อัน ไหว้ลูกเป็นเด็กดีอันเอา <laughs> มาตอนเที่ยงคืนมาขอพระธาตุ เขาเรียกว่าอะไรนะที่นี่ พระธาตุนั่นแหละนะ เอาสามดอกจุดให้นี่อันนี้
มืดโลก
แล้วอันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปตรงนู้นไว้พระนู้น สามดอกแต่พอไหมสามคนสามดอก พออยู่นี่ออนนี้ เออเอา
รถมาไม่ต่อ
เออ
เวลา
ดึงสามดอกนี่พอไหม ห้าเอาสาม แล้วก็ให้ลูก ป้าไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวป้ากับมีไว้ด้วยกัน เนาะ เอา
เนี่ยถ้าอย่างละสามดอกมันก็เก้า
อ๋อกุ๊กได้เหมือนกันเออไว้ตรงนี้ก็ได้เออ
เออมันเข้าใจไหม
ได้เหมือนกันอ่ะ จุดทีเดียวไปเลยด้วยกัน อ้าวเออ
โอ้ยจุดเอง
บอกลูกมา ไหน บอกลูกมา
หนึ่งสองสามเอา
บอกลูกมาแม็กแม็กแม็ก
เอา
นั่นแหละเรียกลูกมาเลยแม็กครับ แม็ก อ่ะ เอาไฟดับ จุดนี้